สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ จะมาอัปเดตราคามันนะครับ ที่พี่น้องนะครับให้ข้อมูลเข้ามานะครับหลายๆจังหวัดหลายหมู่บ้านนะครับหลายอำเภอนะครับที่พี่น้องนะครับส่งข่าวส่งข่าวนะครับมาบอก อ่ากสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับในกลุ่มสวนมันนะครับที่ปลูกเฮาปลูกมันเนี่ยแหละนะครับผมว่าโซนไหนนะครับที่ราคาถูกแน่ราคาแพงแน่นะครับ อ่าก็จะมาเว้าข่าวๆนะครับ ซุ่มซุ่มเอามาให้เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าจังหวัดใดแน่นะครับที่เพิ่นซื้อ ตามร้านทั่วไปราคาเท่าใดแล้วตอนนี้นะครับผมว่ามันจะมีขึ้นมีลงส่ำใดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะไป แถวอำเภอนะครับ แถวอำเภอสองอย่างนะครับสองอย่างนะครับอ่าอยู่บาทแปดสิบนะครับผมอ่าลงมาแถวลพบุรีนะครับแถวลพบุรีนี่เพิ่นว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแถวอำเภอใดเด้อนะครับเพิ่นวัดแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่สองบาทสามสิบเพิ่นว่านะครับพี่น้องเพิ่นเอาไปขายแล้วก็เพิ่น มาเว้าสู่ฟังนะครับผมเพิ่นมาเว้าสู่ฟังนะครับแถวปาจีนนะครับตามร้านน้อยนะครับอยู่ประมาณ แบทบาทแปดสิบนะครับบาทแปดสิบตังค์นะครับบ่ถึงสองบาทเนาะ แถวอุทัยธานีนะครับบาทห้าสิบเพิ่นว่าโอ้คือถือแห้งแถวนอกบาทแถวอุทัยนะครับบาทห้าสิบนึงนะครับผม แถวลบลพบุรีนะครับอำเภอบันมีนะครับบาทแปดสิบนะครับ มั่นร่วมนะครับมั่นร่วม มาแถวอุบลนะครับแถวอุบลนะครับซุมมาทางอุบลนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่เพิ่นว่ายังอยู่บาทเจ็ดสิบนะครับแนวพันได้ถึงสองบาทเด้อพี่น้อง นะครับพี่น้องที่เพิ่น เบิ่งแล้วเพิ่นก็ส่งข่าวส่งข่าวมาบอกกันนะครับมาอัปเดตราคาให้ฟังนะครับผม ว่าเป็นจังไดนะครับ อยู่แถวโซนนั้นโซนนี้ราคาเท่าใดแน่แล้วนะครับผมราคาเนี่ย บ่ทอกันได้พี่น้องตามร้านทั่วไปนี่เพิ่นซื้อเนี่ยได้ราคาที่บ่ทอกันนะครับแต่ละจังหวัดนะครับ มาแถวขอนแก่นลองเบิ่งครับแถวขอนแก่น บ้านวังต่อเพิ่นว่านะครับมันร่วมเนี่ยเพิ่นซื้ออยู่สองบาทยี่สิบห้าตังค์นะสองบาทยี่สิบห้าตังค์ก็ถือว่า ขึ้นไปยืนอยู่สองบาทกว่าแล้วนะครับผมอันนี้เพิ่นว่าเป็นมันร่วมเด้พี่น้องนะครับมันร่วมเด้เพิ่นซื้อนะครับสองบาทยี่สิบห้าตังค์เพิ่นว่าเออมันก็ยังไข่ก็บาทกว่าอยู่นะครับเพิ่นก็ยังไข่อยู่แต่ว่ามันก็ ยังขาดทุนอยู่นะครับสองบาทยี่สิบห้าอ่าสองบาทยี่สิบห้าตังค์นี่ก็ยังถือว่าขาดทุนครับพี่น้องนะเพราะว่าราคามันก็บ่ทันได้สูงแห้งนะครับราคาบ่ทันสูงแห้งแต่ว่าก็ถือว่ามันขึ้นไปสองบาทกว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับในทางพุ่นนะครับผม มาแถวอุบลอำเภอบุญทลิกเพิ่นว่านะครับอ่ากะ บาทแปดสิบเพิ่นว่าแต่ว่าเห็นบ่เปรียบเทียบราคานี่อุบลคือกันนะครับแต่ว่าคนละอำเภอนะครับอ่าอยู่แถวศรีเมืองใหม่อุบลศรีเมืองใหม่นี่บาทเจ็ดสิบเห็นบ่พี่น้องนะครับแล้วก็อุบลบุญทลิกนี่นะครับเพิ่นว่า อยู่ อ่าศรีเมืองใหม่ศรีเมืองใหม่บาทเจ็ดสิบนะครับอยู่แถวอุบลบุญทลิกนี่อยู่บาทแปดสิบเนี่ยเลื่อนกันอยู่สิบตังค์ เป็นจังหวัดเดียวกันแต่นะครับแต่อยู่คนละอำเภอนะครับราคามันก็แตกต่างกัน เนี่ยครับคือราคามันมันบ่ได้อ่า ประกันราคาหรือบ่ได้ซื้อในราคาที่ ที่เท่ากัน นะครับผมแต่ละหม่องแต่ละบอนนี่ซื้อบ่เท่ากัน บางหม่องมีล้านบ่หลายก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกลง บางหม่องนี่อยู่ไกลโรงงานเฮาก็มี เฮาก็ได้เอาไปขายแต่นำลานทั่วไปก็เพิ่นก็อาจจะนะครับอันนี้ผมเว้าไปซื่อๆบ่ได้ไป อันนี้นะเป็นความคิดนะครับความคิด เพิ่นก็กดราคาเฮาได้ นี่แหละครับ เฮาอยู่ไกลโรงงานเฮาจำเป็นเฮาต้องไปขายนำลานนะครับเฮาก็กดราคาเฮาได้ หรือนะครับถ้าเฮาอยู่ใกล้ลานก็ได้วัดแป้ง ถ้ามันเฮาครบขวบแล้วบ่มีปัญหาเรื่องการวัดแป้งครับพี่น้องมันเฮาเอาไปขายเฮาก็ได้ราคาที่ดีนะครับ อ่ะคือโรงงานเนี่ยนะครับผมอ่าในช่วงนี้นะครับอ่าเบิงเบิงซูมเบิงแล้วนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ย มันราคามันนี่แตกต่างกันขนาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังซื้อบ่เท่ากันนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่นะครับเพิ่นยังซื้ออยู่สองบาทกว่าๆนะครับสองบาท แต่ว่าก็บ่ต่ำกว่าสองบาทสี่สิบ สี่สิบห้า นะครับผม มันเป็นอีหยังมันเกิดอีหยังขึ้นนะครับปีนี้ คือร่วงคักแท้ นะครับผม บางสายก็บอกว่านะครับ จีนลดการนำเข้าเพิ่นว่า บางหม่องก็บอกว่า เพิ่นไปเปิดร้านรับซื้ออยู่ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ บางหม่องก็หลายๆส่วนหลายๆอันนี้ก็บอกว่าราคาแป้งมันมันลด ราคามันก็เลยลดลง เนี่ย บาทที่นี่นะครับในความคิดของผมเนี่ยนะครับในความคิดของส่วนโตนะครับผมคิดว่านะครับ พวกสิ่งต่างๆที่มันเฮ็ดให้ราคามันมันลดลงเนี่ย นะครับ เป็นเพราะว่าทางราชการหรือทางรัฐบาลเนี่ย เพิ่นบ่เข้ามาดูแลในจุดจุดนี้เพิ่นปล่อยปละละเลย แม่นบ่พี่น้อง สิคิดคือกันบ่อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับผม ปล่อยปละละเลยแบบใด เจ้าต้องออกมาเว้าสู่ฟัง จีนลดการนำเข้าจริงบ่ จีนซื้อไปจักเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพิ่นสั่งเฮามาจักเปอร์เซ็นต์เพิ่นลดลงเหลือจักเปอร์เซ็นต์ ประเทศต่างๆหรือว่าหม่องที่เฮาออกไปขายเนี่ยเพิ่นต้องมาชี้แจงให้พี่น้องฟังว่าราคามันลดเพราะอะไรให้เฮาเข้าใจ บ่แม่นว่าโยนให้ทางเอกชนให้เพิ่นจัดการกันเอาเองบ่แม่นนะครับ ให้เพิ่นไปหาหม่องขายเองให้เพิ่นไปหาหม่องลงเอง การค้าการขายให้เพิ่นควบคุมราคากันเองให้เพิ่นตั้งราคากันเอง นะครับ บ่มีผู้ใดสิบ่อยากซื้อของถูกแล้วไปขายแพงดอกพี่น้อง นะครับ แม้แต่เฮ็ดอิหยังเกินมากก็สร้างนะครับ ต้นทุนต่ำ แต่ว่าเวลาเราไปขายได้กำไรหลายๆเนี่ยเนี่ยคือส่วนใหญ่นะครับนายทุนมันจะเฮ็ดลักษณะนี้นะครับผมเฮ็ดจังไดสิลดต้นทุนเฮาลงได้นะครับเฮ็ดจังไดเฮาจะลดต้นทุนเฮาลงได้หลายที่สุดแล้วก็ได้กำไรหลายๆเนี่ยล่ะเลยบ่เหลียวเบิ่ง เกษตรกร ว่าเฮาเฮ็ดยาก เฮ็ดลำบากส่ำใด ถ้าแม่นเฮาร่วมกลุ่มกัน เฮาร่วมกลุ่มกัน สามารถนำเอา อ่า ผลผลิตของเฮาเนี่ยออกขายได้โดยตรง ราคาสิดีกว่านี้ครับพี่น้อง นะครับ ส่งออกเองเลยจับกลุ่มกันขึ้นมานะครับอ่าเกษตรกรเนี่ย เอามาร่วมใส่กันแปรรูปนะครับ แล้วก็ส่งออกขายเองเลยได้เท่าใดก็กำไรจังมาแบ่งกันราคามันจังสิดีขึ้น ถ้าเฮ็ดอยู่ลักษณะนี้นะครับก็บ่ กะกดขี่ข่มเหง อ่าเกษตรกรอยู่นี่แหละบ่ว่าจะเป็นข้าวบ่ว่าจะเป็นมันบ่ว่าจะเป็นอ้อยบ่ว่าจะเป็นอ่าสิ่งต่างๆที่ผมเว้ามาเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ อ่า บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจส่งออก แต่ว่าราคามันคือต่ำแท้ ราคาคือจังบ่ไหวแท้ เนี่ย แล้วบาดที่นี่ทางรัฐบาลมีหน้าที่หยัง เรียกเขาไปหยัง เขาไปโซกันบ่ เออเขาไปแย่งชิงตำแหน่งกันบ่ แล้วคือบ่มาเฮ็ดเนี่ยนี่นี่คือปากท้องของ ทางพี่น้องเด้ ผลผลิตกำลังจะออกเนี่ยนี่คือเขาเนี่ยออกเนี่ย นะครับ บางมองก็ได้นะครับบางมองก็ได้แสนละนะครับแสนละพันสี่บางมองก็ได้แสนละพันเอ็ด ราคามันบ่ balance กันเลยราคามัน ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วนะครับผม เนี่ยว่อนทางรัฐบาลออกมาซอยเหลือเกษตรกรได้แล้วนะครับผมเขาก็เริ่ม ทยอยออกแล้ว นะครับ เบิ่งข่าวเบิ่งข้าวแถวโคราชเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่คุ้มแล้ว อ่ะ ไอ้ตันละพันอ่าตันละหมื่นตันละหมื่นเอ็ด เนี่ยครับ สำหรับผู้ที่เฮ็ดนาขายนะครับปีนี้นี่ ขาดทุนยับเยินบ่ว่าจะเฮ็ดมันบ่ว่าจะเฮ็ดอ้อยขาดทุนยับเยิน นะครับ อ้อยก็ว่าเปิดหีบขึ้นมาใหม่เอาเขาไปขายกับพันสอง รวมนั่นรวมนี่แล้วประมาณพันสี่ ขาดทุนจากปีที่แล้วไปสองร้อยเพิ่นว่าปีที่แล้วยังพันสี่บวกนั่นบวกนี่เป็นพันหกอยู่เพิ่นว่า นะครับ คือมันคือกันนะครับ มันคือกัน ล่มบ่เป็นทาแล้วนะครับ มันบ่ฟื้นดอกเศรษฐกิจไทยถ้าเฮ็ดอยู่จังซี่ครับแม่นบ่พี่น้องนะครับ ความรู้เฮาน้อยก็จริง แต่ความคิดเฮามันยาว ความคิดเฮามันหลายคือกัน บ่ได้มีใบปริญญา แต่ว่าความคิดเนี่ย มันปริญญาโทปริญญาเอกคือกันนะครับ เกษตรกรนะครับ บางคนนะครับ เซาไร่เซาสวนนี่ลงทุนบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องไร่ละ สองพัน สามพัน ที่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาโอ้ยบ่ไหวแล้ว เฮาก็อยากได้อยากมีนี่ล่ะ หามากู้มามาเซามาเฮ็ด เออแบ่งจากผู้ที่มีหลายเพิ่นก็แบ่งให้เซาอ่า ลดต้นทุนเพิ่นลงมาเฮามาเซาไปแล้วราคามันก็อยู่ส่ำนี้มันสิเหลือหยัง เนี่ยล่ะครับผมก็เลยสอดแทรกว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิได้ผลผลิตเฮาหลายๆขึ้น คือปลูกมันนี่เฮ็ดจังไดให้อัตราต่อไร่สูงบอกง่ายๆว่าให้ไร่นึงนี่ให้มันเกินมันเกินห้าตันนะครับ สูตรก็มีแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดินของพี่น้องและกับบำรุงการบำรุงก่อนปลูกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เว้าแบบ จริงใจอยากให้พี่น้องอยากได้อยากมีคือกันอยากให้พี่น้องได้ผลผลิตสูงๆคือกันให้พี่น้องเขามาเบิงในคลิปผมกดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำ นะครับผม สิ่งที่ผมบอกนะครับ ว่าอัตราต่อไร่นี่เฮ็ดจังไดให้ได้ไร่ละแปดตันขึ้นไปนะครับพอยุ่งซอยกันครับพี่น้องมันมีสูตรนะครับแต่ละอย่างเนี่ย มันมีนะครับแต่เฮาต้องเฮ็ดให้ถึงนะครับ การปลูกมันเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ผลผลิตสูงๆเด้ออย่ามองข้ามการรองพื้น การรองพื้นต้องรองพื้นให้มีประสิทธิภาพ บ่แม่นรองพื้นเอาหยังมารองพื้นซื่อๆนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับต้องนำมาผสมกับเคมีเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดตามหมู่บ้านที่เพิ่นเขาไปขายน่ะ คุณภาพมันบ่สูงมันเป็นแค่มันเป็นแค่ตัวที่ฟื้นฟูดินซื่อๆ แต่จะเฮ็ดให้มันเฮานี่งามเลยโดยตรงเนี่ยได้ผลผลิตสูงๆเนี่ย มันบ่ได้ แต่เฮาต้องเอามารวม ใส่กับปุ๋ยเคมี เหมาะสำหรับปุ๋ยเคมีสูตรใดนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ อ่าหรือว่าพี่น้องจะเอาปุ๋ยอินทรีย์ที่ซื้อตามท้องตลาดหรือพี่น้องเพิ่นเอาเขาไปขายตามหมู่บ้านให้นี่ พี่น้องต้องผสมปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า นะครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าคือตัวเลข เสมอกัน มันจะเฮ็ดให้การบำรุงดินฟื้นฟูดินหรือว่าเฮ็ดให้มีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้น นะครับเพิ่มมากขึ้น ผสมเนี่ย ลักษณะใด ปุ๋ยอินทรีย์สอบหนึ่ง ต่อปุ๋ยเคมีนี่ อ่ายี่สิบห้ากิโล ว่าง่ายๆว่าปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นี่สองสอบต่อปุ๋ยเคมีสอบหนึ่ง พี่น้องนำมาหว่านได้จึงจะมีประสิทธิภาพเฮ็ดให้ อ่าดินเฮาดีขึ้นเฮ็ดให้พืชเฮานี่ อ่างอกงามเร็ว นะครับผมจำไว้เด้อ ปุ๋ยเคมี สอบหนึ่งต่อปุ๋ยอินทรีย์นี่สองสอบ สูตรสิบห้าเท่านั้น เพื่อบำรุงดินฟื้นฟูดินเอามาร่องพื้นมันมันจังจะงาม อย่าไปร่องแต่เพิ่น พนักงานไปขายตามหมู่บ้าน เพิ่นอาจจะแนะนำบ่ถือเพราะว่าเพิ่นอยากขายของ แต่ถ้าเอาไปใส่จริง ๆ แล้วนะครับ มันก็แค่เป็นการบำรุงดินซื่อๆบ่แม่นว่าบ่ดีดีนะครับ เป็นการบำรุงดินแต่มันซ่า มันซ่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่นพี่น้องซื้อมาใส่น่ะหาสอบต่อไร่หนึ่งน่ะ มันก็สู้ปุ๋ยเคมีสอบหนึ่งบ่ได้ เพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินฟื้นฟูดินซื่อๆนะครับผม เข้าใจอยู่บ่พี่น้องนะครับ เอามาลองเบิงนะครับ เอามาลองเบิงแต่ผมจะแนะนำให้เป็นขี้ไก่ขี้ไก่ผงลองพื้นไปเลยไร่ละสามสิบสี่สิบสอบเนี่ย สามสิบสี่สิบสอบคือสอบละยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบบาทนะครับ เนี่ยครับเอามาลองพื้นวานลองพื้น วานห้วยนะ <coughs> วานห้วยน้ำร่องเลยนะครับ พี่น้อง วานห้วยน้ำร่องนี่ไปเลยนี่บ่ต้องไปวานสะให้มันเขาอยู่ในคู่นี่เลยนะครับ เวลาเพิ่นไถแล้วเพิ่นก็จะเห็นเป็นข้องคู่อยู่นะครับ บาดที่นี่พี่น้องก็จับห้อยไปเลยนะครับบ่ต้องวานสะเลยนะครับห้อยใส่คู่ไปเลย หลังจากที่เพิ่นไถแล้วนะครับ เพิ่นไถพ่วนไปก่อนแล้วเฮาก็ห้อยตามร่องที่เฮาเหลียวเป็นรูปร่องเนี่ยเพิ่นก็จะมายกร่องเก่านี่แหละ พอมันจังสิได้กบ มันจังสิได้กบขี้ไก่ไว้ในคู่ บอกง่ายๆว่ากักอาหารกักถาดอาหารกักปุ๋ยไว้ในคู่เนี่ยเวลาเขาเสียบมันลงไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้ มันเขามีถาดอาหาร ไนโตรเจน เร่งต้น กินไปได้เรื่อยๆ การรองพื้นต้องใส่ผสมกับสูตรสิบห้าหรือนะครับ หรือพี่น้องจะใส่ขี้ไก่ให้แนะนำให้ใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ปุ๋ยระเบิดหัวมันไปพร้อมนะครับ แล้วก็วานถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อราให้วานโดโลไมต์หรือปูนขาวพร้อมไปเลยนะครับผม พี่น้องบางท่านนี่ก็สิคอมเมนต์เข้ามาว่าใส่ขี้ไก่แล้ว เคยใส่แล้วมันเป็นเชื้อรา คำว่าเชื้อราเนี่ยนะครับ พี่น้องต้องวานโดโลไมต์ทับ กำจัดเชื้อราที่ไม่ดีนะครับผม หรือนะครับ บางคนบ่เคยใส่จักเทียโอ้ยอย่าไปใส่ตะกี้ไก่เป็นเชื้อราก็เว้าติดปากมาน้ำมูซื่อๆบ่เคยใส่จักเทียนะครับ ตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยใส่จักเทียแต่ก่อนผมก็คือคือกัน ถ้าว่าอยากให้เป็นเชื้อราซื้อมาแล้วมาพักไว้สักหนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับมาตากพึ่งแดดไว้เขาก่อนให้แดดมันเผาตายเบิด เชื้อราบ่มี บ่แม่นซื้อแบบสดๆมาแล้วมาเซ่ใส่เลย มันก็อาจจะเกิดเป็นเชื้อราเชื้อราที่บ่ดีสำหรับพืชเฮ็ดให้มันเฮาเป็นโรค นั่นแหละครับเฮาต้องเฮ็ดให้ดีเตรียมการให้ดีครับ อ่ะ เฮ็ดจังไดที่จะซอยแก้ปัญหาของเฮาให้มันเบาบางลงเฮ็ดให้มันผลผลิตให้มันได้หลายๆเพื่อ ลดความเสี่ยงใน ราคามัน ปีต่อปี ลดความเสี่ยงเพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ได้ไร่หนึงนี่ ได้ สามสี่ ตันหนึงเฮาเฮ็ดจังไดให้มันได้เจ็ดตันแปดตันนะครับ ให้มันลดความเสี่ยงราคาอุ้มราคาลงมาสองบาทบ่เออเฮายังได้ไร่ละแปดตันอยู่เออกันยัง ขาดทุนมาหลายได้กำไรนิดหน่อยเนี่ยคิดคือผมเนี่ยมันยังจะไปรอดการเฮ็ดการเกษตรนะครับผม การเฮ็ดการเกษตรมีสูตรต่างๆที่ผมแนะนำนะครับนำไปลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับมันมีหลายสูตรแล้วแต่พี่น้องจะนำไปเฮ็ดได้ นะครับ เอาสูตรใดสูตรหนึ่งที่คิดว่าง่ายที่สุดสำหรับเจ้าของนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ